หนวดหมึกยักษ์ต้นทุนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะทำกำไรได้เท่าไหร่จากสินค้าแมคโครสินค้านี้นะครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านแนะนำสินค้าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนนะครับที่สามารถสร้างกำไรได้ดีนะครับขั้นตอนแรกก็เดินเข้ามาที่แมคโครเลยครับวันนี้ผมจะมาหยิบหนวดหมึกยักษ์มาทำกำไรให้พี่ๆน้องๆดูนะครับว่ามันทำกำไรได้เยอะไหมพี่ขนาดนี้เราของราคามันแพงขึ้นนะนะครับมีหลายๆคนบ่นมานะวันนี้ก็จัดให้เลยนะครับถึงคลิปใหม่ๆสดๆใหม่ๆดูในจบในคลิปเนี้ยท่านสามารถเอาไปเสียบสามารถเอาไปเปิดร้านขายได้เลยนะครับสำหรับชิ้นส่วนนี้นะทุกคนนะปีกหมึกยักษ์นะต้นทุนเราเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบสามบาทนะครับนี่เราซื้อมาละสองร้อยห้าสิบสามบาทขั้นตอนแรกมาลุยกันทุกคนนะขั้นตอนแรกคือเอามาละลายน้ำก่อนนะครับทุกคนนะเราต้องซื้อของฟิตแข็งมานะครับต้องซื้อของฟิตแข็งนะครับเพราะมันจะสินค้าราคาถูกกว่าที่เขาเอาไปละลายน้ำเสร็จนะทุกคนเนาะมันจะมาเป็นรูปแบบนี้ทุกคนฮะแล้วเราเอามาละลายน้ำเองนะทุกคนนะแล้วเราเอามาละลายน้ำเองครับนี่รูปแบบของหนวดหมึกยักษ์นะทุกคนนะผมซื้อมาก้อนหนึ่งนะราคาสองร้อยห้าสิบสามบาทหรือเปล่าฮะต้นคลิปอะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำความสะอาดเสร็จซอยหั่นเสร็จมันจะได้กำไรต่อชิ้นส่วนนี้เท่าไหร่นะทุกคนนะ คลิปก่อนๆผมก็ลงไปแล้วเนาะขั้นตอนการเสียบคางการเสียบปีกปลาหมึกเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับว่ากำไรมันค่อนข้างดีนะครับสำหรับอาชีพการขายปลาหมึกย่างนะครับทุกคนนะแล้วเรามาดูชิ้นส่วนนี้กันนะครับมีหลายๆท่านทักท้วงเข้ามาเดี๋ยวนี้ราคามันขึ้นแล้วพี่มันยังเสียบทำกำไรได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะทุกคนนะขั้นตอนแรกเราก็มาหั่นชิ้นส่วนออกมาเป็นชิ้นๆก่อนนะทุกคนนะเนี่ยครับ มาหั่นให้มันคล้ายๆลูกเต๋าก็ได้นะทุกคนนะเนี่ยครับถ้ามันหนาไปก็หั่นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับเนี่ยครับทำไปทำไปเดี๋ยวนานๆไปเราจะเป็นเองนะทุกคนนะเนี่ยครับทำแบบนี้ทุกคนเนาะทำไมผมถึงหาผ่าทำไมถึงผ่าสิทำไมถึงผ่าครึ่งเพราะมันหนาไปเวลาเราย่างปลาหมึกมันจะไม่สุกฮะทุกคนนะเราจำเป็นต้องผ่านะครับเนาะในการเสียบไม้ของเรามันจะได้ง่ายนะทุกคนนะในการย่างนะครับเนาะไม่ใช่ว่าทำหนาๆไปเสียบไม้ขายมันย่างไม่สุกเราจะเสียลูกค้านะครับเนี่ยครับก็ดูทำตามคลิปเลยฮะทุกคนนะมันไม่ยากนะครับเห็นไหมฮะ นี่เข้าไปศึกษาในช่อง YouTube ก็ได้นะผมสอนไว้ในช่อง YouTube ไปหมดเลยเนี่ยช่องนี้ครับกดเข้าไปดูตรงหน้าโปรไฟล์แล้วเลื่อนดูคลิปครับเนี่ยครับวิธีการก็ง่ายๆดูตามคลิปแม่ผมเลยครับเป็นมือของแม่ผมนะทุกคนนะเนี่ยครับเนี่ยครับ หั่นเป็นชิ้นแล้วผ่าครึ่งฮะหั่นเป็นชิ้นแล้วผ่าครึ่งฮะ หั่นเป็นชิ้นแล้วผ่าครึ่งนะมันจะง่ายนะครับมือใหม่ทุกคนครับเนาะใหม่ๆเราอาจจะเสียบใหญ่ไปเล็กไปไม่เป็นไรนะทุกคนนะเสียบไปเหอะเนาะเสียบให้มันพอใช้ได้นะครับไม้สิบบาททุกคนนะเนี่ยครับลองทดลองไปก่อนนะครั้งแรกจะเปิดร้านก็ทดลองซื้อมาย่างกินก่อนนะทุกคนนะอืมอยู่ใกล้แมคโครก็เห็นคลิปนี้ก็ออกไปลงมือทำกันเลยนะทุกคนนะนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชิ้นส่วนเนี่ยเขาเรียกว่าหนวดหมึกยักษ์เนี่ย เราจะสามารถสร้างกำไรจากชิ้นส่วนนี้ได้เท่าไหร่ต้นทุนเราเท่าไหร่นะทุกคนนะสองร้อยห้าสิบสามบาทนะครับสองร้อยห้าสิบสามบาทมาซอยเสร็จแล้วนี่เป็นหางมันนะครับเราก็มาหั่นหางมันนะฮะทุกคนนะอันนี้เอาไว้เสียบปลายมันนะครับเอาไว้เสียบปลายมันนี่ วิธีหั่นก็แบบนี้ง่ายๆนะทุกคนนะเนี่ยครับนี่เราจะเอาไว้เสียบปลายของปลาหมึกนะครับทุกคนนะในกรณีที่หางมันมาน้อยนะวันนี้หางมันมาน้อยนะครับผมจำเป็นต้องใช้สูตรนี้นะครับเนี่ยครับ หางมันมาน้อยหน่อยนะชิ้นส่วนเนื้อมันใหญ่ครับผมต้องใช้สูตรนี้นะครับคือ ทำหางขึ้นมาเองนะครับเนาะใช้ประหยัดต้นทุนทรัพยากรหน่อยเนี่ยครับ นี่หั่นเฉียงแบบนี้นะครับทุกท่านให้มันยาวๆหน่อยนะให้มันยาวๆหน่อยนะเนี่ยครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเสียบมันก็ง่ายๆนะทุกคนนะเทคนิคการเสียบปลาหมึกอะทุกท่านฮะ พยายามอย่าให้ไม้มันออกมาจากเนื้อปลาหมึกเท่านั้นเองนะครับทุกคนนะท่านสามารถเสียบเข้าไปได้เลยฮะท่านสามารถเสียบเข้าไปในแนวนอนแนวตั้งก็ได้เนาะแต่อย่าให้ไม้มันออกมาจากเนื้อปลาหมึกเยอะเกินไปนั่นเองเพราะอะไรเหรอทุกท่านทุกคนนะเวลาย่างอ่ะ มันจะไม้ไม้ของเรามันจะไหม้ทุกคนเนาะเวลาลูกค้ามุงอย่างเงี้ยมันจะช้าเรานะครับเนี่ยครับก็จะเสียบประมาณนี้ชามสามชิ้นนะครับหนวดชิ้นหนึ่งสามชิ้นสี่ชิ้นหนวดชิ้นหนึ่งนะครับไม่จำกัดนะครับทุกคนนะอันนี้มันขึ้นอยู่ที่ประสบการณ์คนเสียบด้วยนะครับเราเสียบแล้วเราก็จะรู้นะครับว่าไม้สิบบาทมันควร ได้เท่าไหร่ว่าแบบเนี้ยอ่านใจลูกค้าด้วยครับว่าไม้สิบบาทแบบนี้เขาจะซื้อไหมนะครับเนาะทุกคนเนาะไม่ใช่ว่าไปหั่นน้อยเกินไปแล้วไปขายให้เขามันก็เขาก็ไม่ซื้อนะครับเนี่ยครับนี่เดี๋ยวเราผมหั่นใหญ่ๆเลยนะครับนี่ค่อนข้างใหญ่นะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะครับนะครับแทงตรงๆไปเลยทุกคนจะสังเกตว่าไม้จะอยู่ข้างในเนื้อปลาหมึกหมดเลยนะครับไม้จะอยู่ข้างในเนื้อปลาหมึกหมดเลยเห็นไหมฮะเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมเวลาเราย่างอ่ะไม้เวลามันโดนไฟไม้เราก็จะไม่ไหม้ทุกคนฮะนี่ย่างเสร็จก็ส่งให้ลูกค้าราดน้ำจิ้มจบนะครับทุกคนนะนี่เป็นชิ้นส่วนนะครับที่เราเอามาละลายเมื่อกี้นะทุกคนเนาะที่เราเอามาละลายเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเสียบทำกำไรได้กี่บาทกี่ตังกันนะครับสำหรับชิ้นส่วนนี้เนาะถ้าเราขายสามชิ้นส่วนมือใหม่อ่ะผมแนะนำเลยนะให้แนะนำคางปลาหมึกปีกปลาหมึกและหนวดหมึกยักษ์นี่แหละ เริ่มต้นใหม่ๆขายสามชิ้นส่วนนี้พอนะครับเริ่มต้นออกไปเริ่มต้นลงมือทำเลยถ้าอยากมีอาชีพอยากได้กำไรขายได้มากได้น้อยมันคือกำไรของเราหมดแหละนะทุกคนเนาะเนี่ยครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับแก้จนนะครับผมขายมานานมากกว่าเก้าปีจะสิบปีแล้วนะครับเนาะถ้าขึ้นพศใหม่นี่ก็จะสิบปีแล้วนะครับเนี่ยครับจากอาชีพนี้เลยนะครับทุกคนนะมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองหมดทุกอย่างนะครับจากอาชีพนี้นะทุกคนนะสอนจากประสบการณ์จริงมากกว่าเก้าปีนะทุกคนนะกรุณากดดูช่องครับกดดูตรงหน้าโปรไฟล์ช่องแล้วเลื่อนดูคลิปครับทุกคนนะมันจะมีคลิปเทคนิคต่างๆสอนไว้เยอะแยะนะทุกคนเนาะเนี่ยครับเสียบก็จะเสียบประมาณนี้เนี่ยครับทุกท่านนะนี่อย่าให้ไม้มันออกมาห่างจากปลาหมึกเกินไปนะครับเวลาเราย่างมันจะไหม้แค่นั้นเองเนี่ยทุกคนนะซอยเป็นลายยาวแบบนี้ก็ได้ถ้าเราไม่หั่นครึ่งอ่ะทุกคนนะมันจะย่างสุกยากครับในการขายปลาหมึกเนาะแล้วอีกอย่างถ้าเราย่างปลาหมึกไม่สุกให้ลูกค้าเนี่ยมันจะเสียลูกค้านะทุกคนนะเนี่ยครับทำไมผมพยายามหั่นให้มันบางเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับหั่นให้มันบางเข้าไว้เวลาย่างแป๊บเดียวมันจะสุกแล้วเนาะปลาหมึกเนื้อขาวจั๊วเลยเห็นไหมทุกคนนะปลาหมึกที่มาสดมาดีเนื้อเขาจะขาวนะครับเนี่ยครับเห็นไหม นี่เดี๋ยวเรามานับท้ายคลิปกันว่ามันจะได้กำไรเท่าไหร่จากชิ้นส่วนชิ้นส่วนนี้คือชิ้นส่วนหนวดหมึกยักษ์นะครับทุกคนนะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะทุกคนนะมานับไม้ดีกว่าสามอ่า ห้า เจ็ด นะครับเจ็ดไม้ละแปดอ่า เก้าสิบสิบเอ็ด กี่ไม้กี่ไม้กี่ไม้ ยังไม่มาสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่แล้วอะมามาสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด มา สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดไม้ยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้า สามสิบห้าแล้วทุกคนสามสิบหกสามสิบเจ็ด สามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามสี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองทุกคนนะห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าไม้ครับทุกคนนะห้าสิบห้าไม้นะครับโอเคนะครับต้นทุนเรามาสองร้อยห้าสิบสามหรือสองร้อยสามสิบห้าบาทนี่นะครับแต่เราขายได้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับถือว่าชิ้นส่วนนี้ก็กำไรครึ่งหนึ่งนะครับผ่านนะครับทุกคนนะนี่เป็นชิ้นส่วนหนวดหมึกยักษ์นะครับลอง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 ไปทำกันดูแล้วออกไปขายกันดูนะตัวนี้ก็ชิ้นส่วนก็กำไรครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับทุกคนนะครึ่งเยอะด้วยนะครับเนาะโอเคนะครับทุกท่านนี่ต้นทุนเรามาสองร้อยกว่าบาทนะครับสองร้อยสามสิบห้าหรือสองร้อยห้าสิบสามบาทนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับเนาะขายได้ห้าร้อยห้าสิบบาทก็กำไรสองร้อยกว่าบาทนะครับนี่โอเคนะครับทุกคนฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ